เฮ้อสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้จะมาตัดหน่อไม้เนาะ
แล้วมาตัดหน่อไม้ไปแกงครับ
เหรอเฮ้อเฮ้อ อันนี้ไผ่อะไรครับ
ไผ่หกยักษ์หวานหอมกลิ่นใบเตยครับ
อืมหอมจริงหรือเปล่า
หอมครับ
<laughs> อันนี้กินดิบได้เนาะ
กินดิบได้
โอเค อ่ะมอบอาวุธให้ <laughs> ฮะ
ถ้า
สังหาร
ถ้าไม่เชื่อก็มาชิมดูได้นะ
เหรอโอ
รั้บต้อนทุกเวลา
อืมหืม
ห้ามมาเมื่อคืนนะครับ
ออกมากลางคืนไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับ โอ้โห ตัดหน่อเป็นไหมเนี่ย
โอ้ยเจ้าของสวนตัดไม่เป็นได้ไงเนี่ย โอ้โห
อืม
หน่อใหญ่มากนะหน่อนี่เนาะ
ใหญ่มากมากเลย
โอ้โห อือหือ โอ้โหหน่อน่ากินมากต้มอื้อหือต้มจืดเนาะ อือหือเอามีแรงได้กินข้าวมาหรือเปล่าเนี่ยเหรอเหรอ
ยะอ่า
ขาดอยู่ โอ้ยนึกว่าไม่ได้กินข้าวเช้ามา
มันใหญ่ครับมันใหญ่
เออ เออโอ
หน่อใหญ่ครับ
้ หน่อใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โหเท่าหัวคนเลยมั้งเนี่ย
โอ้
<laughs> โอ้ ประมาณสองโลได้มั้งเนี่ยหน่อนี้เนาะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูนี่นะครับ
เออนี่ไผ่หกยักษ์หวานหอมกลิ่นใบเตยของเรานะครับมีมีต้นพันธุ์จำหน่ายนะ
มีต้นพันธุ์จำหน่าย
อ่าสั่งจองได้ช่วงหน้าฝนปีนี้ก็ มาสั่งกันได้นะครับ นี่เป็นไผ่หวานแบบกินดิบได้
ใช่ กินดิบได้ครับ
อืม ช่วงนี้เราก็ปลูกขยายพันธุ์กัน ไว้เยอะอยู่เดี๋ยวสักปีหน้าเราก็จะ ขายหน่อเนาะแบบเต็มรูปแบบเลยเนาะปีหน้าเนาะ
ขายหน่อ ใช่
ปีนี้ก็มันปีเดียวแหละปลูกปีเดียวก็ได้ขายหน่อแล้วนะครับ
ปีนี้ถ้าลูกค้ามาก็อยากให้ชิมชิม
อืมใช่มาชิมที่สวนได้
ใช่
เนาะ โอ้โห
ปีนี้ยังไม่มีขายเนาะหน่อ
ครับอือหือ
ไม่ได้ขายต้นพันธุ์
ใช่ โอ้เราลดราคาให้พิเศษสำหรับลูกค้าที่จะปลูกเป็นแปลงใหญ่เนาะ
ใช่
อ่านี่โอ้โห
สิบต้นขึ้นไปมีลด
อ่าโอเค
มีแถม ถ้าไม่ลดก็แถมนะ
ใช่ใช่โอ้โหหน่อใหญ่สวยมากเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้โห
โอ้โห
ตอนนี้เราก็สักห้าร้อยต้นนะมั้งเป็นแปลงนั่นเนาะ
อ๋อสองสวนติดกันแล้วครับ
อ่าสองสวนเนาะเราอยู่ด้วยกัน
สวนหนึ่งสามไร่
นะครับ อืมอีกสวนหนึ่ง
อีกสวนหนึ่งสองไร่
อ๋อเป็นห้าไร่
ห้าไร่แล้วครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี